อ่ะกราบสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อ่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะขับรถไปทำงานนะครับ นะครับ พูดถึงพี่พี่เชฟกระทะฮ้างนะครับ เราก็ได้ออกมาขอโทษนะครับ ในคำเว้าของเราที่เว้าอิหยังออกไปที่บ่ได้คิดนะครับ คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังว่าแหละเนาะ อ่า เงินก็บ่ได้เฮ็ดให้ใครออก เงินบ่แม่นพี่น้องครับ ผมจะบอกให้ คำว่าเงินนี่ ตัดพี่ตัดน้องได้ ตัดได้ทุกคนครับ นะครับ เฮ็ดให้คนฮักก็ได้ เฮ็ดให้คนชังก็ได้ครับ เงินนี่นะครับ แต่แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตัวตนเจ้าของนี่ล่ะ ตัวตนของผมก็จั่งซี้ล่ะครับ ตื่นเช้ามาเฮ็ดงานนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ในการสู้ชีวิตนะครับ อ่า คนเราตื่นมาก็ต้องเฮ็ดงานนะครับ มื้อใดพักผ่อนก็หยุดพักผ่อนเที่ยวนะครับ อย่าไปซีเรียสกับชีวิตหลาย เกิดมาครับ เกิดมาเทื่อเดียวนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ เฮ็ดให้เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก็พอนะครับผม บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะครับ ว่าแต่มีข้าวกิน ว่าแต่มีหม้องอยู่ มันก็โอเคแล้วครับ นะครับ คันผู้ใดอยากหาตังไว้หลายหลายเก็บไว้หลายหลายนะครับ อยากสบายยามวันข้างหน้าก็เฮ็ดครับ เฮ็ดจั่งซั้นก็ดีคือกันครับ แต่ว่าก็มันบ่มีหยังง่ายนะครับ เกิดมานะครับ แฮ่งแต่คนที่ยากจนมาก่อนนะครับ คนที่ยากจนมาก่อนนี่มันบ่มีอิหยังง่ายเลยสำหรับคนที่ยากจนนะครับ สิเฮ็ดหยังนี่ก็ต้องใช้เงิน อยากเปิดร้านก็ต้องใช้เงินนะครับ อ่า คนที่รวยมาก่อนนะครับ หรือมีเงินเขาก็เฮ็ดได้ หรือพ่อแม่สร้างมาได้มาไว้เขาก็เฮ็ดได้นะครับ เพราะว่ามันก็สิเป็นขั้นบันไดที่เขาสร้างไว้ให้ หรือว่าขั้นบันไดที่เจ้าของที่เจ้าของสร้างไว้ก็มีนะครับ ส่วนคนที่เขาบ่มีต้นทุนนะครับ การศึกษาเขาอาจจะบ่ได้สูงนะครับ เวลาไปสมัครงานก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานสบายสบายเงินเดือนแพงแพงนะครับ มันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้ แต่ว่าทางที่ดีก็คืออย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ เกิดมานี่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก็พอ จนแบบมีความสุข รวยก็แบบมีความสุขก็พอนะครับ